สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเมฆสาธุนะฮะมาพบเจอกับพี่ๆเช่นเคยนะครับ วันนี้นะมีพระดีๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับ จะมาแนะนำให้พี่ๆไปหาเช่ากันไว้ใช้นะครับ ยังไงฝากติดตามผมนะครับ เมฆสาธุพระเครื่องทางช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok กันด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ว่ามีพระดีๆ รุ่นไหนมาแนะนำกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วนี่ พระดีๆ อีกหนึ่งรุ่นที่จะแนะนำให้พี่ๆไปหาเช่าเก็บกันไว้ใช้นะครับ อันนี้เป็นพระปิดตากรุวัดท้ายตลาด ผมมองว่า ตัวจริงๆ ทุกวันนี้หายากมากๆนะครับพี่ๆ ไม่ได้เจอกันบ่อยแล้วนะ ผมบอกเลยนะ กลายเป็นพระในตำนานอีกหนึ่งองค์ นะฮะเรามาฟังประวัติความเป็นมา ของวัตถุมงคลพระกรุวัดท้ายตลาดกันนะครับ พระกรุวัดท้ายตลาดเนี่ย ที่มาจาก พระวัดท้ายตลาดเนี่ย นะ พระของกรุนี้เนี่ย เนื้อของเขาเนี่ยจะละไม้คล้ายกับ สมเด็จพระพุทธบาทปิลัน โดยที่พระกรุวัดท้ายตลาดเนี่ยจะเป็นเนื้อผงผสมใบลานเฉกเช่นเดียวกันกับพระปิลัน และมีคราบไขคล้ายกันอย่างมากนะครับ พระกรุวัดท้ายตลาดเนี่ยมีพุทธคุณโดดเด่นในด้านโชคลาภค้าขายและแคล้วคลาด นอกจากนี้ นะครับ ตามคติโบราณ เชื่อว่านำมาค้าขาย นะ ก็นิยมนะฮะ ที่จะเอามาไว้ใช้นะฮะพระกรุวัดท้ายตลาดเนี่ยก็จะมีพิมพ์นางกวักและพิมพ์พุทธกวักด้วย ในส่วนพิมพ์นางกวักเนี่ย จะเป็นนางกวักไว้ทรงผมดอกกระทุ่มแสกกลาง นะฮะ ห่มสบายเฉียงนุ่งโจงกระเบน นั่งพับเพียบมีบ้านอยู่ด้านข้างนะฮะ ศิลปะเนี่ย ฝีมือช่างหลวงพุทธคุณเด่นด้านเมตตามหานิยมโภคทรัพย์เป็นเลิศ และเด่นด้านแคล้วคลาดอีกด้วย ทำให้มีนักสะสมเป็นจำนวนมากต้องการพระกรุวัดท้ายตลาดไว้ครอบครอง วัดท้ายตลาดเนี่ยเป็นวัดโบราณตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ใต้พระราชวังเดิม นะปากคลองบางกอกใหญ่ฝั่งเหนือพี่ๆนะครับ ในแผ่นดินพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ย วัดนี้ตั้งอยู่ในเขตพระราชฐาน จึงไม่มีพระจำพรรษา ซึ่งต่อมาในสมัยรัชกาลที่1ทรงโปรดเกล้าให้พระมหาศรีราชสิทธิ์เป็นพระเทพโมรี แล้วให้มาครองวัดนี้ และได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระพุทธโฆษาจารย์ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่2ทรงเปลี่ยนนามพระอารามหลวงเป็นวัดพุทธไทยสวรรยาวาส พอผลัดแผ่นดินมาถึงรัชกาลที่3ทรงโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์พระอารามและเปลี่ยนนามเป็นวัดโมลีโลกยาราม วัดท้ายตลาดนี้ยังเป็นสถานศึกษาของพระราชโอรสของรัชกาลที่2อีกด้วยนะครับ เรามาพูดถึงการเปิดกุวัดท้ายตลาดกันละกันซึ่งพี่ๆหลายๆคนน่าจะอยากรู้ วัดท้ายตลาดเนี่ยได้ถูกคนร้ายลอบเจาะมานานมากแล้วนะพี่ๆ และทางวัดเนี่ยซ่อมแซมเจดีย์อยู่เสมอนะครับในปีพุทธศักราช 2485 คราวกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศส ทางราชการกระทรวงกลาโหมได้มีหนังสือขอพระเครื่องมายังวัดนี้เพื่อมอบให้กับทหารและตำรวจ เช่นเดียวกับวัดต่างๆเช่นวัดระฆังวัดสุทัศน์และอีกหลายๆวัด นะฮะ เจ้าวาดวัดท้ายตลาดในสมัยนั้นเนี่ยได้ดำริให้ขุดกรุพระเจดีย์ในวัดและได้พระเครื่องออกมาเป็นจำนวนมาก ทั้งได้มอบพระเครื่องอีกส่วนบรรจุ ไว้ในปี๊บ ที่เก็บไว้บนเพดานอุโบสถและเพดานหอสมเด็จ รวบรวมทั้งสิ้นได้แล้วหลายพันองค์นะครับและได้มอบให้ทางราชการไปส่วนหนึ่ง พระกรุท้ายตลาดที่พบมากคือเนื้อผงใบลานแบบนี้ นะครับพิมพ์ต่างๆแต่ละพิมพ์สร้างด้วยศิลปะที่สวยงาม นอกจากนี้ ยังพบพระแบบเดียวกัน นะฮะอีกหลายๆวัด นะแสดงว่าพระกรุวัดท้ายตลาดเนี่ยมีการบรรจุไว้ตามกรุต่างๆหลายวัด พระพิมพ์แบบต่างๆของพระกรุวัดท้ายตลาดเนี่ย จะมีด้วยกันหลากหลายพิมพ์นะครับและกรุแตกพบว่ามีจำนวนมากถึง 84,000 องค์ พิมพ์ที่พบเห็นบ่อยๆนะครับจะเป็นพิมพ์พระปิดตาขัดสมาธิเพชรแบบนี้ นะครับ พิมพ์พระแม่ธรณีบีบมวยผมพิมพ์นางกวักพิมพ์พุทธกวักพิมพ์ป่าเลไลพิมพ์นาคปรกพิมพ์สังกจายพิมพ์ซุ้มปราสาท พิมพ์สมาธิแหวกมาดพิมพ์เล็บมือพิมพ์ยืนอุ้มบาทพิมพ์ห้ามสมุทรพิมพ์ถวายเนตรพิมพ์ยืนรำพึงพิมพ์โมคคลาสารีบุตรพิมพ์เจดีย์พิมพ์มาริวิชัยข้างเส้น มาริวิชัยข้างเม็ดพิมพ์สมาธิพิมพ์สมาธิข้างกนกพิมพ์หยดแป้งพิมพ์สมาธิบัวชั้น2ชั้น พิมพ์ไสยญาตินะฮะ ซึ่งพิมพ์ที่กล่าวมานี้จะเป็นพิมพ์ที่พบเห็นได้บ่อย แต่ผมบอกเลยนะในอดีตกับปัจจุบันช่างสวนทางกันเพราะว่าพระพิมพ์วัดท้ายตลาดแทบจะหายไปจากท้องตลาดเลยนะครับเรามาดูกันเนื้อหาสาระของพระกรุวัดท้ายตลาดเป็นอย่างไรนะครับนี่ดู เห็นไหมครับ พระผงเนื้อใบลานเก่าพี่ๆดูไข นะฮะไขที่ผุดขึ้นมาจากเนื้อเห็นไหมครับ ซึ่งมีความเป็นธรรมชาติอย่างมาก นะฮะ เป็นใบลานผสมผงนะครับต้องบอกก่อนแต่จะแกะใบลานนะฮะเนี่ย ซึ่งโซนเนื้อที่เจอนะครับจะมีออกดำก็มีจะออกเป็นเทาอย่างนี้ก็มีนะครับนี่หลังยันจะชัดนะฮะเนี่ยเห็นไหมไขขึ้น พระเนี่ยถึงอายุอานามจริงๆนะครับอ่ะ นี่ให้ดู นะครับเผื่อพี่ๆไปเจอนะครับ พระแบบนี้นะเก็บไว้ให้ดีนะครับอย่าปล่อยผ่านนะ เขาเปิดราคามันมาก็อย่าไปต่อเขาเยอะนะครับเดี๋ยวเขาจะไม่แบ่งเอา นะครับเอาวันนี้นะครับเรากราบลาไปก่อนนะครับกับพระพิมพ์วัดท้ายตลาด ยังไงฝากติดตามเมฆสาธุพระเครื่องทางช่องทาง Facebook YouTube และก็ TikTok กันด้วย นะครับวันนี้กราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ